มึงรอรับมันหน้าคุก
กูอยู่คนละเส้นกูอยู่คนละเส้นเราเราเยอะแต่นะมึงมามาตรงเลเวลเลเวลแฟมได้ปะ
โอเคโอเคไอ้โกดังโกดังโกดังแฟมนะโกดังแฟมนะ
มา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 
ฟังกูนะพยายามเล่นตรงตรงสนามบินไม่เล่นหน้าโกดังนะ
ไม่มัน
เล่นสนามบิน
มันจะเล่นกักแยกนะมันจะเล่นกักแยกนะ
ถ้ามันถ้ามึงเล่นโกดังอ่ะมันกักมึงแน่นอนอ่ะกักในโกดังอ่ะ
มาแล้วแบ็ค
มือสั่นมือสั่นโดนเรียกจอสั่นงวมเมมเป้า
มามาเพื่อน
กูอยู่
ไอ้แบ็คยื้อไว้ตรงสนามบินแบ็คแบ็คขอตรงสนามบินไม่เอาโกดังโกดังเดี๋ยวเร็วเรามาเร็วยังไงมาไม่ถึงอีกเปล่าไอ้เด้อ
ไม่ถึงนานแล้วถึงนานแล้ว
มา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 เฮ้ยมือหน่อยมือหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยไปนะ
ไม่เยอะไม่เยอะเพื่อนไม่เยอะ
เอาเว้ย
มาดิมาดิมาดิตั้งใจหน่อยมามาเอาเลยเอาเลยยิงเลย
เลดโก้ใครขับมาเมื่อกี้เมื่อกี้
รถลายเยอะสีแดงเนี่ยเอาดิ
เหมือนเหมือนนั่นน่ะ
เออซูบ้าซูบ้าจับพุไอ้จับซูบ้าดิ
ผมไปสนามบินนะ
เหมือนเช็คพีเอสอะจุ้มเลดโก้
จับซูบ้าจับซูบ้าซูบ้ากับเอ้ต้นสนามบินเอ้ยตันเลยตันเลยตันเลย
ยันมัน
ตันตันเลยมันกระโดด
ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
ตันเลยตันเลยตันเลยบ้านมันทำยากจัดเลยไอ้กายวางยีพีได้ป่ะ
ไม่นะพี่แต่ผม
อ่าทำเลวางน่ะบ้านมันหันหันลงไปใต้เนินอ่ะ
นะ
เอ้ยกรุ๊ปก็หน่อยกรุ๊ปบ้านเราอยู่ฝั่งโกดังนะบ้านเราอยู่ฝั่งโกดังบ้านเราอยู่ฝั่งโกดัง
มันลงเลยมันลงเลยมันลง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนวางเลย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  วางเลยวางเลยวางเลยวางดีเลย
กูเดือนจัดแล้วกูเดือนจัดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปก่อนยิงนวดไปก่อนยิงนวดไปก่อน
ไอ้เหี้ยกูโดน
ไอ้กายวางไม่โดนไกล
แบ็คพูด
โดนอะไรวะแบ็ค
อยู่อยู่ในไฟ
ไอ้โฟกัสไฟโฟกัสไฟยิงนวดไปก่อนยิงนวดไปก่อนมีตัวจีบดำตกจีบดำตก อีพีวาย
ไม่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 
ดำร่วงกินดำร่วง คาเทล่า
วันนี้วันนี้
ตายหนึ่ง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 
ประมูลมาอยู่หลังไฟนะประมูลมาอยู่หลังไฟมานะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้จุ้งรถพี่อย่างเลือนอ่ะ
ชวนให้กูดิเออ
โดด
เอ้ยคีราดูคีราดูไฟหน่อยกูออกมาซ่อมรถ
โอเค
ได้สั่งเพื่อนลงก็ลง
ทุกตัวเลย
เฮ้ยเราบัมรถกันบัมเป็นตัวนะบัมเป็นตัวนะ
ตัวหนึ่ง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 ตัวกูหล่นนะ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 เพื่อน
ตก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 
มาลงมาช่วยเพื่อนแล้วนะกูหล่นนะ
คีราสั่งลงลงเลยก็ได้
เฮ้ยหาลงหาลง
มาลงมาลงเยอะมาก
เบิร์นไปก่อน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 เบิร์นก่อนเบิร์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 นเทลเบิร์นเทลเบิร์น
แบบแบบแบบ
เทลเบิร์นหน่อยเทลเบิร์นหน่อยเทลเบิร์นหน่อย
ยิงยิงยิงมันไง
เฮ้ยชนรถขับชนรถเข้าชนรถเข้ากันนี้ชนรถเข้า อี เอ็ม พี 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 เบิร์นไปเบิร์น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 
เบิร์นเบิร์น
เบิร์นอีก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 
ลงเลยลงเลย
ลงเลยลงเลยลงเลย let's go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 
อย่าเล่นอย่าเล่นมามาลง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 มา
ลงลงลง
เย้
ลงเลยไปกลางลงเลยไปกลางลงเลย
กูเบิร์นอยู่กูเบิร์นอยู่
ไปกลางลงเลยเบิร์นเลยเบิร์น
คาราโซแบบ
เบิร์นได้เบิร์นเบิร์นได้เบิร์น
ปวดลิ้นกูปวดลิ้น
โซแบบคาราโซแบบ
เฮ้ยมาลงหลังบ้านหน่อยมาลงหลังบ้านมาหน่อยมา
นาโนแตกนาโนแตกนาโน
มาลงหลังบ้านมาหน่อยใครก็ได้จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ไอ้เลิศ
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไปได้ได้ได้
กระโดดดิ
ขวานาโนขวานาโน
สวยสวยสวยเอาเลยมาทุกคน จุ้งยิงมาดิ
กูมา
ข้าหน้าศพออกยิงเลย
ก่อนนาโนเหรอ
ไปไปเลย
ใครในลากกับยิงหน่อยใครในลากกับยิงหน่อย
ลงอีกกลับไฟลงอีก
กูยิงก่อนนาโนแตก
เร็ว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 
สวยจุ้งสวย
โฟกัสตรงกลางหน่อยโฟกัสตรงกลางหน่อยอย่าแยกอย่าแยก
เฮ้ยชนรถหน่อยใครเนี่ยที่ชนรถชนรถหน่อย
หน่อยยิงหน่อยกูจะชุบยิงหน่อยทางขวาทางขวา
ยิงยิงชุบเลยยิงชุบเลย จุ้งยิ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 ง
ก็ยิงยิง
ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่ผม
ข้างหลังนาโนแตกกันนะนาโนแตกกันนะหลังบ้านอะ
ฝั่งขวาหน่อยเลี้ยงฝั่งขวาหน่อยชุบเพื่อนอยู่
ชุบเลยชุบเลยกูอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ก้มเลย
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ไฟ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 ก็ตรงไหนไฟก็ตรงไหน
สนามบินทะเลทราย
เพื่อนเกิดเพื่อนเกิด
ลีนี่แน่ลี
กลับมาเติมไฟกลางกลับมาเติมไฟกลางเลย
กลับไปเติมกันไฟกลางอย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก
กูแล้วกูแล้วกูแล้วไหว
เติมไฟกลาง
กูตกหลังบ้านนะกูตกหลังบ้านนะ
ชนบ้าจัดชนบ้าจัดรถอย่างโกงรถอย่างเชี่ยรถอย่างเลือนรถอย่างขยะ
ยิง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 เรากูให้แตกเลยมันลงไปเอ้ยเอาตัวบอลแล้วมันลงไปกลางหน่อย
กลางเติมไฟกลางเติมไฟกลางกลับไปเติมไฟกลางใครทำเหี้ยอะไรอยู่กลับไปเติมไฟกลาง
ช่วยตรงกลางหน่อยเพื่อนตรงกลางตายเยอะเพื่อนตรงกลางตายเยอะเพื่อนตรงกลางตายเยอะ
กลับไปเติมไฟกลางนาโนมันเริ่มหมดแล้วนาโนมันเริ่มหมดแล้ว
กูโดนสามกูโดนสามตรงกลาง
ฮัลโหลมันถือศพเพื่อนเราคาเท้าเยอะนะเว้ย
เห็นบ้าน
จุ้งเดี๋ยวมันถึงเวลาของจุ้งนะมันถึงเวลาของจุ้งนะมันถึงเวลาของจุ้งนะมันถึงเวลาของ
ตรงกลางเยอะตรงกลางเยอะไม่
จุ้งนะ
หนูมีนา
ไม่แยกไม่แยกไม่แยก
มันถึงเวลาของจุ้งจุ้งนะ
ไม่จะให้ทำอะไร
นี่นี่นี่ตบเพื่อนตบเพื่อน
หลังบ้านเรายิงฟรี
ไป
ตบขวาตบ
ขวาแตกแล้วไป
ตบขวาออกยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงมาดิ
หลังบ้านเราสองตัวยิงฟรีหลังบ้านเราสองตัวยิงฟรี
ประมูลมาจับประมูลจับกูประมูลจับกู
จุ้งชุบเลย
แล้ว
บ้านสองตัวยิงลุมยิง
ตรงกลางโฟกัสตรงกลางโฟกัสตรงกลาง โฟกัสตรงกลาง
เราบาแล้วนะเว้ยกลับมาหน่อย
พี่ลาเบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกเพื่อนหน่อย
จุ้งขึ้นมาจุ้งขึ้นมาจุ้งขึ้นมา
ตรงกลางนาโนมันเริ่มหมดแล้วยิงไปเลย
จุ้งขึ้นมา
หนักหน่อย
หลังบ้านเรากูไม่ได้ลงนะ
หลังบ้านเรากูตกนะนาโนกูแตก
ไป
หลังบ้านเรากูตกหลังบ้านเรากูตกหลัง
ไปไปในวงเลยไปในวงเลยไปแป๊บนึงแป๊บนึง
เรามากูตกที่เรามา
ยิงอีกยิงอีกการไปการไปการไป
ในวงมีใครเข้าไปขอคนไม่มีนาโนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบมา
มันว่าเพื่อนเต็มเลย
ป่ะ วอสิบเอ็ดมันเนี่ย
โดนหลังบ้านเราอ่ะ
ไม่มีคนจุ่มว่ะมีคนจุ่มป่ะ
หนูมีนาโนสามนัดก่อนพี่กีฬา
ยิงหลังบ้านได้ไหมผมจะออกว่ะ
ใจมันโดนเรื่อย
ไอ้จับกู เอ้ย
แล้วมันคืออะไร
คีรามาแก้หน่อยหลังคุกหลังคุกแก้ไปเลย เราเล่นเฟสสองได้อยู่ คุกหลังคุกมาแก้กูหน่อยใครรอดอ่ะเร็วเร็วเร็ว
ไหวป่ะไหวป่ะ
วิ่งหนีวิ่งหนี back back ไปก่อน back ไปก่อน back ไปก่อน back ไปเลย
มากันจัดเลยเฮีย แก้หน่อยหลังคุกมีใครอยู่ปะเนี่ย
กูตก
มาแก้มาแก้ เนี่ยหลังคุกเนี่ยแม่น่าเล่นมาเนี่ย ทำไมกูรู้สึกว่าตอนไฟจริงคนเราหายเยอะอย่างวะ
รออะไรอ่ะ
ไม่มีใครอยู่บน
เมื่อกันเหรอวะ
เลยเฮีย
กูยิงกูปั๊ม
หลังคุกคุกข้างคุกเนี่ยขวามือเนี่ยกูซ้ายกับแม็กลาเรนมันอยู่เนี่ยอยู่ไหนอะ
กูกำลังไปไอ้เทลมันอยู่ส่วนไหนพอของ่ายได้ปะหน้าร้านเสื้อผ้า
ขวามือขวามือขวาขวามือขวามือของคุกเลย
มองจากหน้าคุกใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
มันโดนนะ
ออกไปขับออกไปมึงขับออกไป
กวางกวางกวางยิงแก้ กูวิ่งไก่กูวิ่ง
มีมีอย่างหนึ่งถ้ามึงไปหน้าคุกเทลไปตายหน้าคุกมีอย่างหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่รอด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 
ป้าป้าป้ามารับตรงรางรถไฟขวาทางขวาได้ปะ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่รอรอเล่นเฟสสองได้อยู่
ก่อนได้ป่ะแอบก่อนได้ป่ะ
ไอ้ที่เก็บดอกไม้ใต้
ไอ้โจโจโคบกูได้ป่ะกูจะหาซ้
ไกลกว่านี้มึงออกมาไกลเลยมันไม่ตามแล้ว
ำเหี้ยตรงกลางหาเยอะจัดเลย
กูไม่รู้ว่าไปไหนกัน
ตรงตรงตรงนี้ตรงที่ที่มันเป็นที่มันเป็น
เก็บเก็บดอกไม้ป่ะ
เก็บดอกไม้ใต้สะพาน
ข้างในป่ะ
ไอ้เทลมันมาแถวเส้นโคอีป่ะ
รอแป๊บทำรถก่อน
โจโจมันมันอ่ะ
ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้ไว้
เทลมันมามันรู้มึง
เออกูซ่อมรถเสร็จแล้วเอาเอาเอา
ให้อย่างเยอะเลยไอ้เจ็ดแม่
มันรู้มึงแบบชัดเลยอ่ะ
นะ
เออมันขับมามันไม่เห็นมึงด้วย แล้วแม่งขับแล้วแม่งขับมาฝั่งเนี้ยองค์เทพนี่หว่า
ส่ง
แซวแม่งแป๊บหวัดดีองค์เทพ
มันเม้มมึงนะพูดแบบเนี้ย
มันยิ้มให้กูไม่เยอะ
จะมันเกลียนมึงเทล
ไอเดียวมันเกรียนมึงอะเดียว
ไอ้สัตว์กูโดนเกลียน
กูโดนเกลียน
เดียวมันเกรียนมึงอะคันเนี้ย
กีฬากีฬาเบลล่าเนี่ยขอซื้อต่อรีโหลดไอ้ไอ้เนี่ยอีกแม็กเนี่ย
กูหวัดดีองค์เทพแล้วกูหวัดดีองค์เทพแล้ว
ตำรวจสิบเอ็ดไม่ใช่เหรอมันอุ้มได้วะ
เดี๋ยวมันก็เข้าว่า
ไอ้เหี้ย
ไม่ระหว่างนี้ไม่เตรียมมาสุดรอนเลยก็ได้
พี่ทักองค์เทพไปแล้วจุ้งองค์นั้นน่าจะแรง
ไม่ทันก็ไปโรงพยาบาลได้ได้รอบนึง
อาจจะแค่
แต่ไม่มีคนหายนะตรงกลาง
นี่แล้วจุ้งเราตามอยู่ตั้งแต่มันขับวนอยู่บนเขา
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ตอนแรกอ่ะตอนแรกมึงมึงเบิร์ดมันอ่ะมันมันเล่นได้หมดไม่แต่คนมึงเสียเปรียบเยอะเกินว่ะ
รออะไรจังหวะจังหวะเบิร์นอ่ะ
ไม่คนคนคนมึงมันหายไปเยอะอยู่นะตรงกลางอ่ะ
จังหวะเบิร์นฟิววอตจัดอะแบบโหดจัดอะ
จังหวะที่อิงเบิร์นอ่ะ
จังหวะตอนที่ตอนที่
กูยิงมันอ่ะยิงมันอ่ะมันมันมันไม่เหลือนาโนกันแล้วด้วยตรงกลางอ่ะ
กูว่าทำแบบนี้ดีแล้ว
คนเราหายเยอะไปว่ะ
เราพรุ่งนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงเอาวันนี้ก็ยังได้นะถ้ามันอุ้ม
เพื่อนที่จุ่มหมดเลยเก่งไหมพี่คีระ
ตึง
เนี่ยกูเฉยๆแล้ว
สมรักที่เป็นมือ
กีฬากีฬาเจอเบลล่าน่ะ
กำลังไป